สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ มาเลทนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้นะคะ มาพร้อมกับสาระความรู้นะคะ ในเรื่องของ การปฏิบัติแล้วก็ดูแลลูกน้อยเมื่อเป็นโควิดค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วก็เคยทำไปแล้วนะคะ เมื่อ เมื่อโควิดระลอกสองเนาะ แต่ว่ารอบนี้รู้สึกว่าเด็กเป็นเยอะ แล้วก็เราจะต้องดูแลลูกน้อยที่บ้านด้วยค่ะ เราก็จะมาเน้นกันเรื่องถึงการดูแลการปฏิบัติตัวต่อคนในครอบครัวค่ะ เมื่อมีใครเป็นโควิด และต้องดูแลตัวเองที่บ้านค่ะ ข้อมูลนะคะ ก็รวบรวมมาจากนะคะ จาก สถาบันสุขภาพเด็กมหาราชินีค่ะ แล้วก็จากการที่ รองอธิบดีนะคะ รองอธิบดีกรมอนามัยนะคะ ได้ชี้แจงไว้นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีคุณแม่ยุพา คุณแม่ตอนรักใช้หัวใจนะคะ เดี๋ยวเราจะขอพูดถึงเรื่องการดูแลเมื่อลูกน้อยเป็นโควิดก่อนนะคะ ใครที่ลูกยังไม่เป็นก็ ก็ลองฟังดูก่อนนะ เก็บข้อมูลไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าพี่ว่าโอกาสติดตอนนี้คือเยอะมากค่ะ เอาจริงๆคือ สถานการณ์คือ แบบเป็นกันแบบทั่วถึงว่ากันเถอะนะคะ อ่า ทีนี้สำหรับอาการโควิดในรอบนี้เนาะ คุณหมอหลายท่านก็ออกมาค่อนข้างยืนยันเนาะว่าอาการในเด็กอะค่ะ มักก็จะมักจะไม่รุนแรงนะคะ อ่า โดยอาการส่วนใหญ่ที่พบนะคะ ในเด็กก็จะมีการมีไข้นะคะ แล้วก็ไข้เนี่ยจะชัดเจนในวันแรกแล้วก็วันที่สองค่ะ ส่วนไข้สูงไข้ต่ำก็ขึ้นอยู่กับระดับอาการ ร่วมกับอาการอาจมีน้ำมูก เจ็บคอ ไอ อ่อนเพลีย คัดจมูกได้นะคะ ลักษณะคล้ายเป็นหวัด ในบางรายอาจมีผื่นแดง จมูกไม่ได้กลิ่นนะคะ ซึ่งในเด็กโตเนี่ยก็จะบอกว่าเบื่ออาหารนะคะ ไม่ยอมกินข้าวกินนม ท้องเสียปวดท้องได้ค่ะ ตอนนี้นะคะ สาธารณสุขจะแบ่งอาการเด็กออกเป็นสองกลุ่มนะคะ เพื่ออะไร เพื่อ ดำเนินการทางด้านการรักษาค่ะ โดยกลุ่มแรกแบบที่หนึ่ง อาการในแบบที่หนึ่งนะคะ คืออาการในแบบที่ Home Isolation ได้ หรือว่าดูแลเองได้ที่บ้าน เฝ้าสังเกตการได้ที่บ้าน คือมีไข้ต่ำๆ อ่า ลูกใครเป็นโควิดนะคะ แล้วก็มีไข้ต่ำๆ มีน้ำมูก มีไอเล็กน้อยนะคะ ไม่มีหอบเหนื่อย ถ่ายเหลวได้นะคะ นิดหน่อย แต่ยังคงกินอาหารหรือกินนมได้ ไม่ซึม อันนี้คือเป็นอาการที่ กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเป็นให้เป็นแบบที่หนึ่ง ระดับหนึ่ง ก็คือดูแลตัวเองได้ที่บ้านนะคะ ทีนี้อาการระดับสอง คืออาการที่ควรจะต้องรีบติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อนำเด็กส่งโรงพยาบาลโดยเร็ว คือมีไข้สูงกว่า สามสิบเก้า องศาค่ะ หายใจหอบเร็วกว่าปกตินะคะ ใช้แรงในการหายใจมากขึ้น มีแบบหายใจโดยแบบอกบุ๋ม ปากเขียว ระดับออกซิเจนปลายนิ้วน้อยกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึม ไม่ดูดนม แล้วก็ไม่กินอาหาร อันนี้คืออาการแบ่งเป็นสองระดับนะคะ ตอนนี้เราต้องดูแลลูกที่บ้านด้วยแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าเด็กทุกคนจะต้องเข้ามารักษากันในโรงพยาบาลไม่ใช่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะบอกว่าต้องดูแลยังไงนะคะ สวัสดี หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้พี่กันนิดนึงค่ะ กดหัวใจเป็นกำลังใจดีๆค่ะ วันนี้ไม่ได้ทักทายนะคะ จะรีบ เอ่อให้ความรู้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมีเวลาที่เหลือเราก็จะตอบคำถามนะคะอยากจะให้กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจผู้ไลฟ์นิดนึงนะคะ <laughs> มาช้านะคะ มาตอบนะคะสำหรับการดูแลนะคะเราพูดถึงเรื่องการดูแลปฏิบัติเมื่อลูกเป็นโควิดสิ่งแรกที่เราต้องมีสิ่งที่แรกที่อยากจะให้ทำก็คือการเตรียมอุปกรณ์ในการดูแลค่ะถ้าเราเข้าระบบ Home Isolation นะคะเราจะได้อุปกรณ์ในการดูแลเนาะก็มีปรอทวัดไข้ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ไม่ได้ไม่ได้ใช้ของส่วนกลางก็ซื้อเองได้เพราะพี่เกณฑ์บอกแล้วว่าปรอทวัดไข้เนี่ยในการเลี้ยงเด็กเนี่ยควรมีอยู่แล้วมีปรอทวัดไข้นะคะเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วหรือเครื่องวัดออกซิเจนออกซิเจนแซสนะคะ อ่า มีนะคะกรมอนามัยก็แนะนำว่าควรจะมีแบบมือถือถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อเพื่อถ่ายอาการลูกนะคะแน่นอนส่วนใหญ่เรามีอยู่แล้วเนาะแล้วก็มียาสามัญประจำบ้านเช่นยาพาราเซตามอลนะคะอันนี้สิ่งที่เราต้องเตรียมนะเมื่อต้องดูแลลูกนะคะทีนี้มาเรื่องของการดูแลอาการค่ะ อย่างอย่างที่บอกนะคะคือโอกาสในการ อาการรุนแรงเนี่ยน้อยมากนะคะเด็กส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาการมีไข้ประมาณ สองถึงสาม วันแล้วก็จะดีขึ้นเนาะ คุณแม่ต้องแบบตัดความกังวลออกไปนิดนึงแล้วก็พยายามกลับมาเรียนรู้ที่จะดูแลลูกเนาะ ในในเฟสนี้นะในเฟสที่สามในเฟสนี้เฟสที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยงง การดูแลอาการค่ะเราจะดูแล โดยการนะคะก็คือยาให้ยาสามัญประจำบ้านกรณีที่มีไข้ก็คือพาราเซตามอลนะคะหมอแนะนำว่าให้เรารับประทานนะคะขนาด สิบมิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมเช่นน้ำหนักสิบกิโลก็คูณสิบเข้าไปก็เป็นหนึ่งร้อยมิลลิกรัมนะคะซึ่งส่วนใหญ่ที่ขายตามท้องตลาดนะคะก็อย่างที่พี่กันเคยทำเรื่องของยายาลดไข้เด็กค่ะเดี๋ยวพี่กันจะแปะลิงก์ไว้ให้ดีกว่าใต้ไลฟ์เนี้ยนะว่าต้องกินยังไงเผื่อใครที่น้ำหนัก อายุน้อยแล้วก็น้ำหนัก อย่างคุณหมอที่กรมอนามัยแนะนำเขาบอกว่าให้ถ้าในที่ขายท้องตลาดเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือหนึ่งช้อนชาห้าซีซีจะมีตัวยาหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิกรัมอันนี้ก็ให้ลูกกินครั้งละหนึ่งช้อนชาค่ะถ้าน้ำหนักเด็กสิบกิโลกรัมนะอันนี้คำนวณจากเด็กสิบกิโลกรัมนะอ่าแล้วกินทุกสี่ชั่วโมงพร้อมกับการเช็ดตัวลดไข้ถ้ามีไข้นะคะเวลาเช็ดตัวลดไข้ก็ต้องเช็ดแบบลงน้ำหนักนิดนึงอย่าแบบผิวๆมันจะไม่ช่วยระบายความร้อนนะคะอ่าต้องเช็ดแบบลงน้ำหนักนิดนึงนะคะ ไม่จำกัดจำนวนครั้งในการเช็ดเช็ดตัวลดไข้เราสามารถเอ่อเช็ดบ่อยๆได้แต่ว่ากรณีน้องหลับอยู่อย่างเงี้ยค่ะกินยาหลับอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ต้องปลุกมาเช็ดตัวลดไข้นะมันจะรบกวนเวลานอนของเขาปล่อยให้เด็กพักผ่อนจะดีกว่านะคะแต่ก็ต้องคอยสังเกตนะคะอาการอื่นด้วยนะคะเรื่องของการชักเนาะถ้าชักเนี่ย คุณแม่หลายท่านก็อาจจะกังวลชักนะคะในเด็กที่เคยชักจากไข้สูงเนี่ยก็มีโอกาสชักมากกว่าเด็กปกติ อาการชักมักจะเกิดในเด็กที่อายุน้อยกว่าสามปีค่ะอ่านะคะ และก็จะมักมักจะคัดไอ้มักจะชักช่วงแรกๆของการมีไข้คือวันที่หนึ่งวันที่สองเนาะ อาการต่อไปอาการมีน้ำมูกนะคะจริงๆแล้วอาการมีน้ำมูกเนี่ย คุณหมอไม่แนะนำว่าต้องกินยาลดน้ำมูกทุกครั้งเพราะการกิน โดยเฉพาะในเด็กอายุต่ำกว่าหกเดือนเพราะว่าถ้ากินยาลดน้ำมูกโดยไม่จำเป็นเนี่ยมันจะทำให้เสมหะเหนียวยิ่งอาการไอจะมากขึ้นดังนั้นเราอาจจะช่วยแค่ระบายน้ำมูกนะคะดูดน้ำมูกออก เอ่อล้างจมูกให้ลูกนะคะหรืออาจจะใช้ สติกเกอร์หัวหอมหรือการทุบหัวหอมวางเพื่อให้ลูกเนี่ยหายใจสะดวกขึ้นเราอาจจะต้องอุ้มลูกหัวสูงนิดนึงเพื่อให้หลับสบายขึ้นหายใจสะดวกขึ้นนะคะหรือก็ เอ่ออาจจะต้องเพิ่มความชื้นในห้องจะช่วยให้ทางเดินหายใจเนี่ยโล่งนะคะ ยกเว้นกรณีน้ำมูกไหลมากๆอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าจำเป็นจะต้องทานเนี่ยก็คือทานได้นะคะ ดูแลชดเชยสารน้ำในร่างกายนะคะถ้าลูกต้องให้ลูกจิบน้ำจิบนมนะคะให้เพียงพอนะคะถ้ามีการถ่ายเหลวต้องแนะหรืออาเจียนมากๆเนี่ยต้องแนะนำว่าให้ ทาน โอ อาร์ เอส หรือว่าเกลือแร่ นะคะ เข้าไปด้วยให้ลูกกินนะคะทีนี้นอกจากดูแลตามอาการและสิ่งที่คุณแม่ต้องทำคุณแม่คุณพ่อต้องทำเมื่อลูกเป็นโควิดแล้วอยู่บ้านนะคะก็คือเรื่องของการประเมินอาการนะคะคำแนะนำคือให้ประเมินอาการอย่างน้อยวันละสองครั้งอ่า ทีนี้แต่ว่าสองครั้งสำหรับพี่กันน่ะเขาบอกว่าอย่างน้อยแต่พี่กันอยากให้มากกว่านั้นก็คือจริงๆแล้วควรจะดูเหมือนแบบทุกสี่ชั่วโมงหรือว่าอยู่กับเขาตลอดเวลาเลยถ้าทำได้เนาะยิ่งโดยเฉพาะเด็กเล็กนะคะ การประเมินอาการก็ประกอบไปด้วยการวัดไข้อย่างที่พี่กันบอกนะคะการวัดวัดไข้เนี่ยพี่กันไม่ค่อยกังวลนะคะ เราอย่าลืมที่กังวลนิดนึงอาจจะเรื่องของเซตค่าที่ต่ำสุดนะ อ่าต้องดูว่าประหลอดเนี่ยพร้อมใช้งานไหมนะคะเซตค่าที่ต่ำสุดถ้าเป็นประหลอดแบบแบบขึ้นเป็นตัวเลขแมนแบบแบบ ตัวเลขนะคะให้เราสลัดให้ลงต่ำกว่า สามสิบหกจุดห้า ก่อนนะ อ่าแล้วค่อยๆวัดนะคะแล้วก็ การวัดออกซิเจนในเลือดอันนี้ก็สำคัญ ถ้าเราเป็นเครื่องที่ซื้อมาเองและเป็นเครื่องที่ขายตามท้องตลาดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นของผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะหนีบมือเด็กไม่ไม่ถนัดต้องอาจจะต้องใช้การหนีบแบบสองนิ้ว สองนิ้วหนีบแบบนี้เครื่องวัดออกซิเจนนะคะก็คือหนีบแบบนี้สองนิ้วนะคะหรือใช้นิ้วหัวแม่เท้านะคะโดยอาจจะต้องใช้มือประคองมือเราเนี่ยบีบเล็กๆเพราะเด็กอาจจะไม่อยู่นิ่งก็คือคอยจับไว้ให้ลูกแล้วเพื่อให้ค่ามันขึ้นพอค่าขึ้นต้องรอตัวเลขนิ่งรอตัวเลขนิ่งก่อนแล้วก็ถึงจะใช้ค่านั้นได้นะคะแนะนำว่าวัดหลายๆครั้งเพื่อเปรียบเทียบแล้วก็ตรวจสอบนะคะอ่าส่วนการถ่ายคลิปนะคะก็คือประเมินจากการถ่ายคลิปดูการเรื่องของการหายใจเนี่ยเราก็ใช้การถ่ายคลิปไว้เพื่อส่งให้บุคลากรทางการแพทย์ดูนะคะกรณี Home Isolation เนี่ยเขาจะมีการติดต่อสอบถามอาการเด็กนะคะแล้วก็เตรียมข้อมูลไว้เลยนะคะ ซึ่งค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าเราประเมินอาการมาแล้วพบว่าลูกมีอาการข้อใดข้อหนึ่งนะคะ เช่น หายใจหอบเหนื่อยนะคะ หายใจอกบุ๋ม ชายโครงบุ๋ม ปีกจมูกบาน ระดับออกซิเจนปลายนิ้วน้อยกว่าน้อยกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ริมฝีปาก เล็บ ปลายมือปลายเท้าเขียว ซึมไม่ดูดนม กินไม่ได้นะคะ ไข้ สามสิบเก้า องศาขึ้นไปนะคะ อันนี้ให้พาลูกไปโรงพยาบาลโดยเร็วนะคะ สำหรับการหายใจนี่พี่กันมีมาเพิ่มเติมให้นิดนึงกรณีนับเรื่องของการหายใจว่าหายใจแบบไหนคือหายใจเร็วนะคะ ให้ใช้เกณฑ์อัตราการหายใจของผู้ป่วยตามอายุ อ่า ในอายุน้อยกว่า สอง เดือน ลูกจะต้องหายใจไม่เกิน หกสิบ ครั้ง อายุ สอง เดือนถึง หนึ่ง ปีนะคะ หายใจนะคะ ไม่ควรเกิน ห้าสิบ ครั้ง ถ้าเกินก็คือหายใจเร็วเนาะ หนึ่งถึงห้า ปี หายใจไม่ควรเกิน สี่สิบ ครั้ง ห้าถึงสิบ ปี หายใจไม่ควรเกิน สามสิบ ครั้งนะคะ และนะคะ สิบถึงสิบห้า ปี หายใจไม่ควรเกิน ยี่สิบสี่ ครั้ง อันนี้คือเกณฑ์เวลานับหายใจ เวลานับหายใจนะคะ ดูการกระเพื่อมขึ้นลงของอก อ่า ขึ้นแล้วก็ลงแบบนี้นับหนึ่ง นับเต็มหนึ่งนาที ยิ่งดีเลย ให้นับตอนที่ลูกนอน นิ่งๆ นอนหลับอะไรเงี้ยค่ะ นับ ขึ้นลงหนึ่ง ขึ้นลงสอง ขึ้นลงสาม นับแบบนี้ค่ะ หกสิบ วินาทีหรือว่าหนึ่งนาทีนะคะ ต่อไปการปฏิบัติอีกอย่างหนึ่งที่ควรทำเมื่ออยู่บ้านนะคะ คือการ ใช้ชีวิตร่วมกันในบ้านนะคะ ถ้าเรา Home Isolation เนี่ย แน่นอนยังคงใช้นโยบายเรื่องของเว้นระยะห่าง เป็นไปได้ควรแยกผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคประจำตัวออกจากเด็กที่ติดโควิด อ่า เพราะกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ เกณฑ์และอาจจะอาการของโรคเนี่ยรุนแรงนะคะ เด็กนะคะ ในเด็กอายุมากกว่าสองปีก็คือให้สวมใส่หน้ากากอนามัยเนาะ ในเด็กที่เป็น ส่วนเด็กอายุน้อยกว่าสองปี เอ่อ อย่าลืมเน้นว่าให้เด็กใส่ยังไงถูกวิธีสอนเขาเนาะ เด็กเดี๋ยวนี้เก่งเขาก็รู้เรื่องเนาะ ถ้าอายุน้อยกว่าสองปีเนี่ยอาจจะใส่หน้ากากอนามัยไม่ได้เนาะ คนในบ้านทุกคนก็คือต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ เน้นการล้างมือบ่อยๆ ล้างมืออย่างถูกวิธีนะคะ หลีกเลี่ยงหรือพยายามอย่าใช้มือสัมผัสใบหน้าตาปากจมูก ไม่ใช้สิ่งของร่วมกันนะคะ กับโดยเฉพาะกับเด็กที่ติดเชื้อ ทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสนะคะ ในห้องเป็นระยะนะคะ ด้วยแอลกอฮอล์เข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือน้ำยาหรือน้ำยาทำสะอาดที่สามารถกำจัดเชื้อโควิดได้ แยกห้องนอนนะคะ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าไม่ได้ก็คือ นอนกับคนใดคนหนึ่งในบ้านนะคะ เวลานอนหรือว่าอยู่ในบ้านเนี่ย อย่าเปิดแอร์นะคะ ให้ใช้การแบบเปิด เปิดประตูหน้าต่างให้อากาศระบายนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลจิตใจลูกด้วยนะคะ เขาจะมีไข้เยอะๆ หรืออาการหนักหน่อยก็คือวัน วันถึงสองวันแรกนะคะ แล้วก็นอกนั้นเราก็ต้องให้เขาทำกิจกรรมอ่านหนังสือนิทานนะคะ เอ่อ ทำเล่นของเล่นอะไรกับเราเนี่ยค่ะ ตามปกติได้เลย ให้เหมาะสมกับเด็กตามวัยได้เลยค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการดูแลที่บ้านนะคะ นี่เรื่องของแนวทางการรักษานิดนึง หลายท่านถามพี่กันมาว่า ถ้าลูกติดโควิดค่ะ แล้ว แล้วเวลาไปอยู่โรงพยาบาลต้องแยกอะไรกันไหมนะคะ สำหรับนโยบายตอนนี้เนาะ กรณีที่เด็กติดแล้วผู้ป่วยก็ติด เอ่ย ผู้ปกครองก็ติดด้วยนะคะ ก็เน้นรักษาเป็นครอบครัวค่ะ ไม่ว่าจะเข้าโรงพยาบาลหรือ hospital นะคะ ผู้ป่วยกับเด็กกับผู้ปกครองจะได้อยู่ด้วยกันเพื่อความอบอุ่นในการดูแลนะคะ แต่กรณีผู้ ผู้ป่วยติดคนเดียว เด็กติดคนเดียว ผู้ปกครองไม่ติด อ่า อันนี้ค่ะ ซึ่ง เอ่อ กรณีเด็กเล็กที่ดูแลตัวเองไม่ได้เนี่ย เขาก็จะอนุญาตให้พ่อหรือแม่เข้าไปได้หนึ่งคนนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือต้องเป็นแม่เนาะ แต่ไม่แนะนำให้เอาแบบปู่ย่าตายายที่มีโรคประจำตัวหรือสูงอายุเข้ามาดูแลเด็กนะคะ ก็เน้นว่าเป็นพ่อเป็นแม่ดีกว่านะคะ ซึ่งจะบอกว่าอย่าง อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคุณแม่คือเวลาที่คนในครอบครัวเป็น ถ้าเราดูแลดีๆ มันมีโอกาสที่คนอื่นจะไม่ติดนะคะ เห็นหลายครอบครัวแล้วเนาะ ดังนั้นเราต้องเน้นการดูแลตามที่พี่กันบอกไปดังกล่าวข้างต้นนะคะ จะได้ไม่ได้เป็นทั้งครอบครัวนะคะ กรณีฉุกเฉินหาคนเลี้ยงไม่ได้นะคะ ทาง เอ่อ กระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็บอกว่า เอ่อ มีของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่เราเรียกว่าพมเนี่ยค่ะ มีการบริการยินดีรับเด็กไปดูแลที่บ้านพักฉุกเฉิน จนกว่าจะมีญาติมารับนะคะ อันนี้คือกรณีพ่อแม่เป็นและลูกไม่เป็นนะคะ ลองติดต่อดูได้นะคะ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งเรื่องของการตรวจ เอ ที เค เด็กนะคะ บางคนจะกังวลว่า เออ ตรวจ เอ ที เค เด็กมันลำบากเนาะ ลูกก็ร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำยังไง สำหรับการตรวจ เอ ที เค เด็กนะคะ ก็แนะนำว่าตรวจได้ทั้งทางน้ำลาย แล้วก็แยจมูกนะคะ อ่า โดยนะคะ ถ้าใช้น้ำลายเนี่ยต้องบ้วนน้ำลายเยอะๆประมาณ ยี่สิบ ซีซีนะคะ แต่ว่าความเชื่อถือก็จะน้อยกว่าการแหย่จมูก คุณหมอก็แนะนำว่า อ่ะ แหย่จมูก โดยการแหย่จมูกเนี่ยในเด็กเนี่ยไม่เหมือนผู้ใหญ่นะคะ ก็จะแหย่แค่ประมาณ สองเซน สองเซนเนาะ เพราะว่าจมูกเขาเล็ก แต่ของผู้ใหญ่เนี่ยประมาณ ห้า เซนนะคะ ก็ใช้ที่ตรวจของผู้ใหญ่ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการดูแลที่พี่กันนำมาฝากนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณแม่เนาะ บางทีเรา แบบไม่ คือทุกอย่างสิ่งค่ะ ช่วยตัวเองก่อนได้ดีที่สุด อ่า ถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ เรื่องของการดูแลเด็กที่เป็นโควิด หรือว่าน้องมีอาการที่เราทำคุณแม่ไม่รู้สึกว่าไม่มั่นใจว่ามันปกติหรือไม่ผิดปกติ มันผิดปกติยังไง หรือต้องการการให้คำแนะนำนะคะ มีของโรงพยาบาลเด็กนะคะ เป็นสายตรงสุขภาพเด็กนะคะ หนึ่งสี่หนึ่งห้า นะคะ คุณแม่สามารถโทรไปได้นะคะ พอรู้ว่าลูกเป็นโควิดสิ่งที่ต้องทำนอกจากดูแลแล้วพี่กัลว่าควรจะติดต่อหน่วยงานไว้ก่อนเลยนะคะคือ หนึ่งสามสามศูนย์เนี่ยคือเราต้องให้เขารู้เราเอาเราไปในระบบเพราะเมื่อไหร่ถ้าลูกมีอาการเนี่ยเราจะได้ติดต่อกลับเขาได้อย่างทันท่วงทีนะคะ โอเคนะคะสำหรับความรู้วันนี้นะคะที่เอามาฝากค่ะโอเควันนี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะมีมีเคสค่ะสวัสดีค่ะ